นี่แอสลี่ เธออยากดูหนังที่ฉันแสดงไหม ถ้าเธอสนใจเดี๋ยวฉันจะเปิดให้ดูนะ
ฮะ นายเป็นดาราด้วยเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิ ฉันดังมากๆเลยนะ ดังไกลถึงฮอลลีวูดเลย
โห ถ้านายพูดขนาดนี้ฉันก็ชักจะอยากดูขึ้นมาแล้วสิ
ได้เลย เดี๋ยวฉันจะเปิดให้ดูนะ นี่ และพวกนายจะดูด้วยไหมเออ ไม่อะนายดูกับแอสลี่ไปเลย พวกฉันดูหนังของนายจนเบื่อแล้ว เดี๋ยวพวกฉันว่าจะออกไปเดินเล่นสักหน่อยอะ งั้นเดี๋ยวฉันจะเปิดให้เธอดูเลยก็แล้วกันนะ หนังของฉันมีชื่อว่า เธอผู้เป็นดั่งแสงจันทร์
เหอคืนนี้พระจันทร์สวยจริงๆเลยนะ
นี่เธอคนนั้นอ่ะ เธอไม่ควรมาอยู่ที่นี่ตอนนี้นะ รู้ไหมว่าที่นี่มันอันตรายสำหรับมนุษย์อย่างเธอ
เฮ้ย นายเป็นใครอ่ะ จู่ๆก็โผล่มา
ฉันชื่อเอเรน และที่นี่คืออาณาเขตของพวกมนุษย์หมาป่า <laughs> อ่าขอโทษที่ขัดจังหวะนะ แต่เธอคงไม่รู้ว่าป่านี้ไม่ใช่ของมนุษย์หมาป่าอย่างเดียว มันก็เป็นของแวมไพร์ด้วย เจ้าแวมไพร์กระหายเลือด นายมาทำอะไรที่นี่นะ ฉันมาเพราะได้กลิ่นหอมบางอย่าง กลิ่นของเธอน่ะ
พวกนายสองคนเป็นอะไรกันเนี่ย โรคจิตหรือเปล่าอ่ะ
หมอนี่มันตัวอันตราย เธอควรจะอยู่ห่างๆจากพวกแวมไพร์น่าจะดีกว่านะ อะไรนะ มนุษย์หมาป่าอย่างนายก็อันตรายไม่แพ้กัน เธอควรจะอยู่ให้ห่างจากหมอนี่นะ
นี่พวกนายหยุดทะเลาะกันได้แล้ว
เฮ้ย ก็ได้ นี่เป็นเพราะเธอห้ามเอาไว้หรอกนะ ไม่งั้นนายเสร็จฉันแน่
อะไรของพวกนายกันเนี่ย ฉันไม่อยากยุ่งด้วยแล้ว ฉันจะกลับบ้านแล้วล่ะ หลังจากเหตุการณ์ในป่าวันนั้น เฮนรี่และเอเลนก็มาวนเวียนอยู่ในชีวิตฉัน ฉันรู้สึกว่าพวกเขาเริ่มพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้เข้าใกล้ฉัน
นี่ซียู ฉันว่ามันฟังดูบ้า แต่ฉันคิดว่าฉันอาจจะรักเธอนะ
เออ เอเรน เราเพิ่งจะรู้จักกันเองนะ ทำไมนายถึงพูดแบบนั้นล่ะ
เพราะเธอไม่เหมือนใครไง เธอเป็นแสงเดียวในชีวิตที่มืดมิดของฉันเลยนะ นั่นเป็นคำพูดที่ซาบซึ้งมากเลยนะ แต่ซียู เธอไม่ควรเชื่อใจมนุษย์หมาป่า เธอรู้ไหมว่าเลือดของเธอมีพลังพิเศษที่ทั้งเผ่าพันธุ์ของฉันและเขาต้องการ
เลือดของฉันงั้นเหรอ นี่นายกำลังพูดถึงอะไรอ่ะ
ก็เธอน่ะมีสายเลือดโบราณ เลือดของราชวงศ์แวมไพร์น่ะ และเธอคือผู้ที่จะสามารถยุติสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์ของเราได้ อย่าไปฟังเฮนรี่นะ เขาแค่ต้องการใช้เธอเป็นเครื่องมือ เธอเป็นมากกว่านั้นสำหรับฉัน
แล้วทีนี้ฉันจะเชื่อใครดีล่ะเนี่ย
เธอควรอยู่กับฉันนะ ฉันสามารถปกป้องเธอได้จากทุกอย่าง หมอนั่นทำไม่ได้เท่าฉันหรอก นี่ซียูอย่าไปฟังมัน เธออยู่กับฉันดีกว่านะ ฉันไม่ได้ต้องการอะไรจากเธอเลยอ่ะ ฉันแค่ต้องการแค่ความรักจากเธอก็เท่านั้น
นี่นายทั้งสองคนพอเถอะ ถ้าฉันคือแค่สิ่งที่พวกนายต้องการจะแย่งชิง งั้นฉันจะไปจากที่นี่เอง
ซียู เธออย่าทิ้งฉันไปเลยนะ นี่เธอจะปล่อยให้ฉันสูญเสียเธอไปจริงๆงั้นเหรอ
ฉันขอโทษพวกนายด้วยนะ บางทีความรักที่แท้จริงคือการปล่อยมือนายทั้งสองคนไป และฉันได้เดินจากไป ทิ้งให้เอเลนและเฮนรี่เฝ้ามองฉันด้วยความเจ็บปวด โห หนังอะไรของนายเนี่ย น้ำเน่าชะมัดเลยอะ
อะไรนะ น้ำเน่างั้นเหรอ นี่เธอไม่รู้อะไรซะแล้ว หนังเรื่องนี้ทำเงินได้ตั้ง หนึ่งพัน ล้านบูทเชียวนะ
จ้าจ้าพ่อคนดัง
พวกเรากลับมาแล้ว นี่แอสลี่ ตอนที่พวกเราออกไปเดินเล่น พวกเราไปเจอเข้ากับสวนน้ำที่กำลังเปิดใหม่ด้วยล่ะ อลังการมากๆเลยนะ เธอสนใจไปกับพวกเราไหม
ว้าว จริงเหรอ ไปสิ ฉันชอบสวนน้ำมากๆเลยล่ะโอ้โห สวนน้ำที่นี่อลังการจริงๆด้วยอะชักจะตื่นเต้นซะแล้วสิว่าข้างในนั้นจะมีอะไรบ้าง
อ่าพวกเราไปซื้อตั๋วเข้าสวนน้ำกันเถอะ เดี๋ยวพวกฉันจ่ายให้เธอเอง พี่พนักงานคนสวยครับ ผมเอาตั๋วทั้งหมดห้าใบนะครับ
ได้เลยจ้าพ่อหนุ่มสุดหล่อ ตั๋วห้าใบทั้งหมด สามพัน บูทจ้า
โอเคครับ ผมสแกนจ่ายไปแล้วนะครับ
อ่าโอเคจ้า ตอนนี้เงินเข้าแล้วนะจ้า อันนี้จะเป็นตั๋วเข้าสวนน้ำนะ จะเป็น wristband ให้ทุกคนใส่ติดตัวเอาไว้ตลอดเวลาด้วยนะจ้า และถ้าเกิดกลัวหลงทางก็อย่าลืมหยิบเอ่อแผนที่ไปด้วยนะ นี่ซียูเรามาเซลฟี่กันเถอะ โพสท่าสวยๆเลยนะ เอ้ย ทำไมรูปนี้ฉันหน้าเอ๋อจังเลยอะ เดี๋ยวขอถ่ายอีกสักรูปนะซียูโอ้ รูปนี้เธอหลับตาน่ะ เอาใหม่ เอาใหม่เนาะ อ่ะ พร้อมแล้วก็หนึ่งสองสามแชะโอ้ รูปนี้ออกมาดูดีเลยล่ะ อ้าว นั่นซียูคนที่แสดงหนังกับเฮนรี่นี่นา โอ้ คุณหนูบังเอิญก็มาด้วยเหรอเนี่ย วันนี้ฉันโชคดีจังเลยอ่ะ มีคนดังมาเที่ยวที่นี่ตั้งสองคนแน่
โอ้จริงด้วย ฉันไม่ได้เจอซียูนานมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวฉันขอแวะไปหาซียูแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีซียูเป็นไงบ้าง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
อ้าว เฮนรี่นี่นา ไม่ได้เจอกันนานเลยอ่ะ คิดถึงนะเนี่ย
มาคิดทงคิดถึงอะไร เดี๋ยวคนอื่นเขาก็เข้าใจผิดกันหมดหรอก
<laughs> ฉันแกล้งเล่นหรอกนะ โห ทำไมสองคนนั้นดูสนิทกันจังเลยอะ ที่ตอนอยู่กับฉันไม่เห็นจะล่าเริงขนาดนี้เลย แล้วทำไมฉันถึงรู้สึกอิจฉานิดๆนะ หรือว่าฉันจะชอบเฮนรี่เหรอเนี่ย ไม่จริงหรอกนะ ฉันน่าจะคิดไปเองอะ แล้วผู้หญิงคนนั้นใครอะ แฟนนายงั้นเหรอ น่ารักเชียวนะ
เออเออเออไม่ไม่ไม่ใช่อ่ะ เพื่อนฉันเองอ่ะ ชื่อว่าแอสลี่
ฮั่นแน่ ทำไมนายถึงต้องพูดติดอ่างด้วยอะ แถมหน้านายก็ยังแดนแป๊ดเป็นลูกตำลึงด้วยนะ
เออช่างฉันเถอะน่าโอเค ฉันไม่รบกวนเธอแล้ว เที่ยวให้สนุกแล้วกันนะ
โอเคจ้า ไว้เจอกันใหม่นะเฮนรี่
แอสลี่เรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวพวกนั้นจะรอนาน
โห ดูสิ พวกนั้นเล่นไม่รอเราเลยอะ
แล้วเธอจะลงไปเล่นกับพวกนั้นด้วยไหมล่ะ
เออ ไม่อะ ฉันว่าจะไปเล่นอันที่มันใหญ่กว่านี้ นี่ไงถึงแล้ว เครื่องเล่นที่ฉันบอกว่ามันอันใหญ่ๆนะ นี่พวกนายรีบมานั่งนี่เร็ว ฉันก็ไม่รู้ว่ามันนั่งได้กี่คนนะ เอ้า
เต็มแล้วนี่
โอ้ย มันเต็มแล้วนะสิ นายไปเล่นอีกเครื่องหนึ่งก็แล้วกันนะ ไปแล้วเด้อ
วู้ฮู้เย้
โอ้ ยโอ้ยสูงจังเลยอ่ะโอ้ยลงแล
เฮ้ ยลงแล้
วโอ้ยโอ้ย
วรอด้วยรอฉันด้วยเอ้
ใจหายใจคว่ำหมดเลย
ยเย้ วิกเตอร์เรามาเล่นเครื่องนี้กันเถอะก็จัดไปสิครับเอ้ยมันจะสูงไหมเนี่ยเอ
ว้ายโหหมุนอะไรข้นาดนี้วะเนี่ยว้า
้ ย เอ ยสูงจังเลยโอ้หมุนหมุนหมุนโอ้ยหมุนขนาดนี้มันหัวจะอ้วกแตกแล้วโอ้
ย เออเออ
ย สนุกจัง นี่นี่ทุกคนมายืนตรงนี้สิเดี๋ยวฉันทำอะไรให้ดูนะนี่ไงน้ำฉีดขึ้นไปข้างบนเลย
โอ้
ว้าว
ว้า
โหเย้
วสวยจังเลยอ่ะวันนี้ฉันสนุกมากๆเลยขอบคุณพวกนายมากๆเลยนะที่พาฉันมาเที่ยวที่นี่นะ
ไม่เป็นอะไรเลยแค่เธอหายเครียดพวกฉันก็รู้สึกดีใจแล้วล่ะอ๋อจริงสิเกือบลืมไปเลยคืนนี้จะมีงานแสดงพลุด้วยนะที่ริมชายหาดนะ
ว้าวจริงเหรอฉันไม่ได้เห็นพลุมานานแล้วนะเนี่ยไปตอนนี้กันเลยไหมอ่ะ นี่ทุกคนเป็นยังไงบ้างวันนี้สนุกไหมและแอสลี่มีอะไรจะมาบอกนะก็คือว่า อี พี น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายสำหรับเรื่องนี้แล้วถ้าเกิดทุกคนอยากจะติดตามเรื่องนี้ต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้ช่อง ZeeU Gaming ด้วยนะและถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ฝากคอมเมนต์อีโมจิรูปหัวใจให้ด้วยนะจะได้รู้ว่าใครดูจนจบบ้างนะอ๋อจริงด้วยสิแอดลี่อยากจะบอกว่าพี่ซียูตั้งใจทำคลิปนี้มากๆเลยนะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยอะถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กันเยอะๆด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย